อ่า
ศิลาจารึก วัดศรีชุมศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่สอง
อืม
วงเล็บวัดศรีชุมลักษณะจารึกเนี่ยเป็นแผ่นหินนะครับ มุมมนข้างบน ข้างล่าง นี่ปล่อยธรรมชาติ แต่ทำให้เป็นเหลี่ยมตรงสำหรับ ตั้งฝังลงไปในที่ใดที่หนึ่งนะครับ ในลำดับ ทางราชการจัดให้เป็นศิลาจารึก สุโขทัยหลักที่สอง ถามว่าทำไม ถึงหลักที่สอง ตอบได้ว่าเพราะไม่ไม่ให้เป็นหลักที่หนึ่ง
โอเค
เนื่องจากหลักที่หนึ่งถูกจองไว้แล้วก็คือศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงนะครับ
อ๋อ มีมีคนจองแล้วนะอ่า
นะฮะ เพราะต้องการให้จารึกพ่อขุนรามคำแหงเป็นหลักที่หนึ่ง อันนี้ก็เลยต้องเป็นหลักที่สอง ตรวจสอบอ่านโดยศาสตราจารย์ยอสเซเดอ่านครั้งแรกนะครับ พิมพ์ครั้งแรกเมื่อร้อยปีที่แล้วเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้อยปีพอดีล่าสุดคือหอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากรชำระอ่านใหม่พิมพ์เผยแพร่เมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่แล้วที่คุณไมเคิลไลท์ไปเป็นกรรมการอยู่ด้วยนะครับ เนื้อหาทั้งหมด โดยสรุป เป็นเรื่องเล่าโดยมหาเถรศรีศรัทธาตั้งแต่ต้นจนจบ นี่มีสองด้านนะครับ เล่าประวัติตนเองตั้งแต่ก่อนบวชเป็นนักรบระดับขุนศึกเมืองราชแล้วก็ออกบวชแสวงบุญไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และทำบุญที่ต่างๆแล้วไปแสวงบุญลังกาสิบปีกลับจากลังกาก็ไปอยู่สุโขทัยทำศิลาจารึกนะครับ
โอ้โห
ที่สำคัญก็คือว่า เล่าประวัติความเป็นมาของรัฐสุโขทัยตั้งแต่กำเนิดโดยวงศรีนวนำถุม จากนั้น วงพระร่วงก็มารับช่วงต่อไปนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวโดยย่อที่อยู่ในจารึกวัดศรีชุมหรือจารึกสุโขทัยหลักที่สอง ปัญหาปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าจารึกหลักเนี้ย มันอ่านลำบากอ่ะ
อ่า
ก็แน่นอนจารึกมันก็ต้องอ่านลำบาก ซึ่งเป็นผลทำให้มีการอ่านและตีความไม่ลงรอยกันถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมสรุปจากสิ่งที่อาจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐท่านบอกไว้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือหนึ่ง เนื้อความมันปะปนกัน นำเรื่องที่กระทำตอนขากลับคือขากลับจากลังกาไปเล่าไว้คราวเดียวกับขาไปลังกา
อืม
เอามาปนกัน
อ๋อ
ถ้าใครไม่มีประสบการณ์ก็แยกไม่ออกหรอก
จะงงอ่า
ไม่รู้หรอกว่ามันปนกันอยู่เพราะฉะนั้นมันจึงสับสนไง สองสลับไปสลับมา เพราะผิดพลาดในการคำนวณพื้นที่สลักข้อความนึกออกไหม
อ๋อ
พื้นที่มีอยู่แค่นี้หินมีอยู่แค่นี้
เออ
เนี่ยพื้นที่สลักเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้แค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นด้านที่หนึ่งเนี่ยสลักไปแล้ว
ไม่พอ
ไปอ่านต่อด้านที่สอง
อ๋อไม่พอ อ่า
ไปอ่านต่อด้านที่สองเอาไม่พอเว้ยเฮ้ยย้อนกลับมาต่อด้านที่หนึ่งใหม่มาต่อด้านที่หนึ่งเสร็จแล้วเฮ้ยไม่พออีกไปต่อด้านที่สองใหม่
งงเลยทีนี้
ถ้าใครไม่ใช่นักอ่านศิลาจารึกมันไม่มีทางเข้าใจได้เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วอย่าอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งหมดมันมีการตีความใหม่ได้ตลอดเวลา
อ่า
ไอเนี้ยคือปัญหาของศิลาจารึกหลักที่สอง
ครับ
เส้นทางแสวงบุญของพระมหาเถรนะครับได้จากเนี่ยศิลาจารึกหลักเนี้ย จารึกหลักนี้พบในอุโมงค์
อืม
วัดศรีชุมเขาจึงตั้งชื่อว่าจารึกวัดศรีชุมเพราะมันอยู่ในอุโมงค์ ทุกวันนี้ผมก็ขบไม่แตกถามใครใครก็ขบไม่แตกอ้าวแล้วทำไมไปตั้งในอุโมงค์
อยู่โมง
ไปตั้งไว้ทำไมแล้วใครจะเข้าไปอ่านใครจะรู้ มันเหมือนหลบหลบซ่อนๆพิกลอยู่นะครับ
ใช่ใช่
เป็นปัญหาทุกวันนี้ยังขบไม่แตก
แต่ยังหาคำตอบไม่ได้
นักวิชาการก็อธิบายไม่ได้นักโบราณคดีก็งงแตกนะครับ ส่วนอีกหลักหนึ่งอ่ะคือข้อความเนี่ยไม่จบนะครับ ยังไม่ได้เล่าเรื่องขากลับขากลับมันออกมามาขึ้นฝั่งแล้วไปอยู่ไหนอ่ะ
เออ
ไปเล่าต่ออีกหลักหนึ่งหลักที่สิบเอ็ดที่เขาเรียกว่าจารึกสุโขทัยหลักที่สิบเอ็ดเขาเรียกอยู่วัดเขากบ
โอ้อยู่สักกะ
นครสวรรค์ธุดงค์ไปแสวงบุญไปไหว้พระธาตุในที่ต่างๆทั้งในไทยและบางส่วนของพม่าแล้วผ่านไปทางอินเดียลังกาเริ่มตั้งแต่สุโขทัยศรีสัชนาลัยเมืองฝางเมืองฝางนี่อุตรดิตถ์นะครับเหนือขึ้นไปเนี่ย
อืม
เมืองแพร่เมืองลำพูนเมืองตากเมืองเชียงตองก็คือเมืองระแหงที่จังหวัดตากเมืองสอดแม่สอดที่จังหวัดตากไปออกชายแดนนะครับ ข้ามไปพม่า ไปดงที่โปรดช้างนี่ภาษาในจารึกตรงไหนก็ไม่ทราบนะครับอาจารย์ประเสริฐก็บอกว่าอธิบายว่าอยู่ในเขตภาคใต้ของพม่า แล้วก็ไปลงเรือที่มอตมะใต้นครบัน ไปเมืองเมาะลำเลิง เพื่อจะจับเรือไปลังกา
ครับ
ไปทางทะเลเลียบชายฝั่งผ่านเมืองกลิงคราชเมืองทานยักตกา อาจารย์ประเสริฐก็บอกอยู่แคว้นอันตรประเทศ เมืองปาตลีบุตรเมืองนครตีราชมณฑลก็นี่ทมิฬเนี่ยอินเดียใต้
ครับ
แล้วถึงไปลังกาอยู่ลังกาสิบปี กษัตริย์ลังกายกย่องสรรเสริญถวายสมณศักดิ์ระดับสังฆราชว่า สมเด็จพระมหาเถรศรีศรัทธาราชจุฬามุนีศรีรัตนลงกาทีปะมหาสามี
โอ้โห
ชื่อนะครับสมณศักดิ์แปลว่า ดวงแก้วอันประเสริฐประดับเกาะลังกา
โอ้โห ไม่ธรรมดา
เขายกย่อง มากนะครับ แล้วก็กลับจากลังกา มาฝั่ง ประเทศไทยปัจจุบันนะครับกับทางเรือข้ามสมุทรมาขึ้นบกที่เมืองตะนาวศรีทางพม่าใต้เมืองมะริดทุกวันนี้เมืองมะริดตะนาวศรี
อืม
เข้าผ่านช่องสิงขอนเข้ามาทางประจวบอ่ะแล้วก็เดินบกมาเพชรบุรีราชบุรีอยุธยาศรีรามเทพอโยธยานั่นแหละแล้วเข้าสิงห์บุรี อยู่ในจารึกนะเรียกว่าเมืองกำพงคลองแล้วไปนครสวรรค์แล้วก็กลับสุโขทัยนี่ตามเส้นทาง ทั้งหมดเนี่ยบอกในจารึกนะครับ
โอ้
ไม่ได้เดา ในจารึกหลักเนี้ย สิ่งที่ประวัติศาสตร์ไทยไม่พูดก็คือว่า เรารู้จักประวัติศาสตร์สุโขทัยจากจารึกหลักที่สองวัดศรีชุมของมหาเถรมหาเถรเป็นคนทำเขียนไว้บอกจารึกบอกประวัติศาสตร์สุโขทัยว่า ก่อตั้งด้วยวงศรีนวนำถุม
วง อืม
วงศรีพ่อขุนศรีนวนำถุมนวนำถุมมีโอรสสององค์พ่อขุนผาเมืองพญาคำแหงพระรามพญาคำแหงพระรามมีโอรสคือพระมหาเถรศรีศรัทธา มหาเถรศรีศรัทธาเป็นหลานปู่คือหลานของพ่อขุนศรีนวนำถมผู้สร้างเมืองศรีสัชนาลัยสุโขทัย
อืม
เป็นหลานลุงหลานของพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช
ครับ
เริ่มจารึกด้วยการบอกความเป็นหลานปู่หลานลุงแสดงอะไรบางอย่างทางการเมืองมีนัยยะซ่อนเร้นอยู่ซึ่งยังขบไม่แตกแต่สามารถเข้าใจได้ คือแต่แสดงตนเป็นเจ้า
วงที่มาให้เห็นว่า
ไม่ใช่ธรรมดานะ
ใช่กูเจ้านะ
ไม่ใช่ธรรมดานะเป็นเจ้านะ อ่ะปู่ข้าพ่อขุนศรีนามนำถมนะลุงข้าพ่อขุนเหมือเมืองนะ สอง
อืมอืม
แสดงความชอบธรรมในการสืบกษัตริย์ทางโลก ว่ามีสิทธิ์ในราชอาณาจักรมีสิทธิ์ในการราชสมบัตินะสองมีความชอบธรรมในการประกาศตัวทางธรรมอยู่ฝ่ายพุทธจักรฝ่ายเถรวาทแบบลังกาเพราะไปลังกาไง
ศาสนาการเมือง
อยู่ๆจะมาประกาศทำไมขึ้นต้นประกาศเลยเนี่ย
กูหลานเจ้านะเออ
หลานปู่นะ ศิลาจารึกหลังเนี้ยบอกกำเนิดรัฐสุโขทัยพ่อขุนศรีนรถมสร้างเมืองสุศรีสัชนาลัยสุโขทัยเป็นต้นกำเนิดของรัฐสุโขทัย พ่อขุนผาเมืองเป็นเจ้าเมืองราชเมืองลุม พ่อขุนผาเมืองมีชื่อเขมรว่ากมรเต็งอันผาเมืองเนี่ยอยู่ในจารึกหลักนี้ หมายถึงความเป็นเจ้าผาเมืองเป็นเจ้ากมรเต็งอันเป็นภาษาเขมรแปลว่าเป็นเจ้า กษัตริย์เขมรยกย่องผาเมืองจึงให้ของก็คือหนึ่งพระนางสุขรมหาเทวีลูกสาวกษัตริย์เขมรยกให้เป็นชายาผาเมืองนี่ไงเอาเป็นลูกเขยเลย
อืม ครับ
ถ้าขืนไม่ไม่เอามาเป็นลูกเขยเดี๋ยวมันเป็นศัตรู
ยกให้เลย
เท่ากับผาเมืองเป็นลูกเขยกษัตริย์เขมรหรือกษัตริย์เขมรเป็นพ่อตาผาเมือง
เป็นเครือญาติ
สองพระขรรค์ชัยศรีเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์สัญลักษณ์ของผู้เป็นใหญ่มีอำนาจ ยกให้กับพ่อขุนผาเมือง สามให้ชื่อด้วยว่าศรีอินทรบดินทราทิตนามเกียรติยศเทียบเท่ากษัตริย์เขมร แต่ชื่อเนี้ยต่อมาก็ยกให้พ่อขุนบางกลางหาวพระสหาย ซึ่งเราก็รู้จักกันนะฮะในชื่อศรีอินทราทิตแต่เราไม่ได้บอกที่มา
พระอาทิตย์
ในศิลาจารึกหลักนี้นะครับ ที่บอกว่าขอมสบาทโขนลำพงมายึดเมืองสุโขทัย ถามว่าและทำไมต้องมาบอกเรื่องขอมสบาทเขาเป็นญาติกัน ขอมตบาทเป็นเชื้อสายเจ้านายฝ่ายละโวที่มายึดเมืองสุโขทัยผาเมืองยึดคืนขับไล่ขอมตบาทออกไปอยู่ในจารึกหลักนี้เมื่อผาเมืองยึดคืนยกให้บางกลางหาวครองสุโขทัย ยกให้จากนั้นผาเมืองก็กลับเมืองราชเพราะเมืองราชใหญ่โตกว่าและสำคัญกว่าเมืองสุโขทัย แต่ไม่ได้บอกไว้ในศิลาจารึก เมืองราชอยู่ไหน ไม่มีในศิลาจารึก แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ผมจำเป็นจะต้องมาบอกให้ฟังว่า โดยข้อสันนิษฐานของสมเด็จกรมพระยาดำรง เมืองราช ทรงเขียนไว้ ไปแสดงบรรยายพงศาวดารสยามเมื่อที่จุฬาเมื่อร้อยปีที่แล้วเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ทรงบอกไว้อย่างนี้ว่าสันนิษฐานว่าเห็นจะอยู่ริมลำน้ำสัก มิเมืองเพชรบูรณ์ก็เมืองศรีเทพ สมเด็จกรมพระยาดำรงทรงสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ริมลำน้ำสักก็คือลำน้ำป่าสักถ้าไม่ใช่เมืองเพชรบูรณ์ก็เมืองศรีเทพไอ้ตรงนี้สำคัญ เพราะแสดงว่าทิศทางในการสมเด็จพระยารมทรงมองเห็นว่าเมืองราชอยู่ทางทิศตะวันออก ซึ่งมันตรงข้ามกับนักปราชญ์สมัยปัจจุบันว่าอยู่ทางทิศเหนือ กรมดำรงบอกว่าอยู่ทางทิศตะวันออก โดยเฉพาะอยู่ลุ่มน้ำป่าสักไม่เพชรบูรณ์ก็เมืองศรีเทพเมืองศรีเทพเป็นเมืองคู่เมืองแฝดกับเมืองเสมา
ก็เมือง ซึ่ง
ทิศทางไปไปทางเดียวกันกับเมืองเสมาเพราะเป็นเมืองคู่อยู่แล้วคือเมืองศรีเทพกับเมืองเสมามันคู่เมืองอยู่แล้วศรีจนาสะด้วยกัน
เดียวกัน
เพียงแต่เสมาเมืองเสมาอยู่ที่ราบสูง อ่ะเมืองศรีเทพอยู่ที่ราบลุ่มแต่มันอยู่ติดกันใกล้เคียงกันมากลงจากที่ราบสูงจากเมืองเสมาก็ชนเมืองศรีเทพ นะฮะ เป็นที่รู้กันรับรู้กันเพราะศิลปกรรมก็แบบเดียวกันใกล้เคียงกันนะครับ ข้อสำคัญคือแนวคิดของสมเด็จเนี่ยไม่อยู่ทางทิศเหนืออยู่ทางทิศตะวันออกไปทางเมืองศรีเทพซึ่งเมืองศรีเทพกับเมืองเสมาเป็นเมืองแฝดเมืองคู่กันรู้กันอยู่แล้วแต่ข้อสำคัญก็คือว่าเมืองศรีเทพไม่มีอโลคยาสาร แต่เมืองเสมามีอโลคยาสาร การมีเมืองมีเมืองอโลคยาสารมันแสดงความสัมพันธ์กับเขมรในรุ่นชัยบรมันที่เจ็ด ลงมาที่ใกล้ชิดกันมาก
อืม
ไอเนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญมากที่จะทำให้รู้ว่า อ๋อจริงๆแล้วสมเด็จกรมพระยาดำรงก็ทรงสังหรณ์อยู่นั่นอยู่ทางนี้ มันก็จะเข้ากันได้กับเมืองเสมาอยู่ลุ่มน้ำมูล ที่เมืองสูงเนินตามข้อสันนิษฐานของอาจารย์มานิตวัลลิโพดมซึ่งเป็นนักปราชญ์กรมศิลปากรเอง และเข้ากันได้กับเรื่องราวของ จิตภูมิศาสตร์
ลงล็อก
ลงล็อกกันไปหมดนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไปตามที่ดอกเตอร์ประเสริฐสันนิษฐานว่าอยู่ทาง ลุ่มน้ำน่านที่อุตรดิตถ์
อืม
คนละทิศนะฮะ เพราะฉะนั้นแนวโน้ม จะไปทางไหนก็แล้วแต่ ท่านจะพิจารณา
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง